เบิกทรัพย์ด้วยจ้า
ครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีปู่เทพค่ะ โอ้
สวัสดี
คือเห็นเลขปู่เขาหลายงวดละค่ะปู่
ท่าน เอาเรื่อยๆอยู่ เอามาเรื่อยๆเห็นละ
ของปู่นี่เป็นเลขอัน เฮ็ดเอาเลยเนาะค่ะเนาะ
เป็นเลขขันน้ำมนต์
งวดบ่หันเขาบ่ปู่ถือว่า
ในลงยาเนี่ยขันน้ำมนต์ก็062 ตัดเอา
062เอามันก็เข้าตัวปู่
ลูกหลานมาแต่งแก่เสียคอบัด ได้037
โอ้ทั้งบนทั้งล่าง คือเขาไปเฮ็ดอันเสียเคราะห์บ่จ้าปู่
งานแต่งแก่เสียคอแล้ว น้ำมนต์เกิดยศเป็น เลข
อืม
เขาเลยไปซื้อก็ได้ใช้ได้ทำบุญทำทานนี่ละ
โอ้แสดงว่าเสียเคราะห์ปุ๊บได้โชคปั๊บติสันนี่เนาะ ป๊าดคือโชคดีแต่มาแต่ทางใดล่ะปู่
มาเลาะแถวไก่แถวไก่น้ำนี่นะเลาะอ้อมแอม
ค่ะ
อ่า
เขาหลายงวดอยู่จะเป็นเลขขันน้ำมนต์เนาะจ้าเนาะ
แม่นขันน้ำมนต์
บัดนี้ปู่ซื้อบ่
ผู้ซื้อบ่ได้
<laughs> มีแต่ลูกศิษย์เขาได้
ผู้ซื้อบ่ได้เพราะว่า อันซื้อเพิ่นมันสิบ่ถือ
อืมก็เลยบ่ซื้อเนาะค่ะเนาะ
แม่น
บัดนี้อัน ปู่ฝันดีบ่ค่ะงวดนี้ฝันดีฝันต่องวดบ่ค่ะ
แต่ว่างวดบางยานี่ปู่ฝันว่ามีรถ มาถามอยู่กลางทาง
รถ
ถาม หมายความว่ารถเบิกทรัพย์นะมาถามอยู่กลางทางมาสองคัน
ป๊าดโธ่
มาถามเราถามว่าปู่ได้ เลขตัวใดจังซี่นะ
จ้า
ปู่ก็เลยว่าได้เลข ปู่ปล่อยไปได้เลข0620อิหยังนี่ล่ะปู่ว่า แล้วก็65แล้วก็95
ค่ะ เอาฝันว่าเบิกทรัพย์เอาขับรถไปจอดหน้าบ้าน
แม่นจอดถามว่าปู่
โอ้ยก็อายุเบิกทรัพย์ 37อะปู่
ได้เลขใด
เอออายุเบิกทรัพย์
<laughs> พ่อกัน เพราะว่า เอาคือฝันจังซี่นะ ก็เลยบอกแค่นั้นล่ะ แต่ว่างวดนี้นี่ งวดนี้ทันได้ฝันแต่ว่ามักเลข8
บัดปู่เฮ็ดขันน้ำมนต์บ่จ้า
บ่ทันได้เฮ็ดแต่ว่าหั้งมักเลข8
มักวิ่งแปดบ่จ้า
แม่น
วิ่งแปด
มัก8
จ้าบนล่างเนาะ จ้าปู่มีจับคู่ไว้ไปค่ะ
จับคู่ก็มี อันนี้เอาเป็นแนวทางให้ก่อนมี80กับ81 83
80 81 83โอ้ยบาทนี้
80เนาะเมื่อคืนนี่แก้มือวันจันทร์เนาะ
จ้า
ลูกหลานบ่ได้ก็เลยปู่ขอแก้มือเนี่ยก็เลยเฮ็ดขันน้ำมนต์ ได้ขันน้ำมนต์ได้7266
7266
ตามปากของคืนนี้
7266ก็บ่แน่เนาะปู่อาจสิมาอีกเนาะมาสิมานี่ก็บ่จัก บัดนี้สองตัวมี80 81บ่จ้า
อันเลขมักนี่งวดนี้นี่ มัก8มี80มี81มี83
83โอ้บาดนี้อันขอเบอร์โทรปู่ให้ FC นำในเด้อค่ะ เบิ่งดวงพร้อม แต่งแก้สะเดาะเคราะห์พร้อมแม่นบ่จ้า ค่ะเบอร์โทรในปู่
061
061ค่ะ
608
608
235
235
นี่เป็น
061 608 2
ทาง เป็นแค่แนวทางมักคือเดี๋ยวคัน
มันมีเก้าตัวไหมปู่เลข โทร
061 608
ค่ะ
6235
โอ้6235จ้า เดี๋ยวสิมาย้ำใหม่เนาะปู่เนาะ
รอเฮ็ดขันน้ำมนต์ก่อนจังค่อย ว่ากันอีก
จ้าขันน้ำมนต์นี่ต้องรอลูกศิษย์มาเฮ็ดบ่ค่ะ
รอลูกศิษย์หรือว่าต้องเป็นวันพระ
อืม
วันพระ
จ้า เดี๋ยวจั่งใดคันปู่ได้อัน แล้วล่ะก็ทัก มา ทางช่องเลยเด้อค่ะปู่
ได้เดี๋ยว
ค่ะงวดที่แล้วอันสัมภาษณ์ว่าท่านเห็นปู่ส่งเลขมาต่องวดว่าหันนี่ก็เลยว่าโทรหาก็น่าว่าซั่น
<laughs> อันนี้เป็นมักซื่อๆแต่ว่ากับอันที่แน่ๆน่ะคือ ต้องขันน้ำมนต์จังคัก
ค่ะบัดนี้ปู่สร้างหอธรรมแล้วไปค่ะ
อีกประมาณ 45%
โอ้ เขาได้โชคได้ลาภเขาก็มาร่วมสร้างเนาะปู่เนาะ
ไปเรื่อยๆไปแต่ว่าก็มีผู้ได้โชคหมานมาเขาก็ส่งมาเฮ็ดก็ตามแรงศรัทธา
ค่ะ
โชคมันหมานเป็นแค่แนวทาง
จ้า แต่ว่าก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะปู่เนาะ
เข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้า สูงสุดนี่เข้าจักงวดติดค่ะปู่
ก็เข้ามาเรื่อยๆเลยเข้ามาตลอด
เข้าเบิดปีเลยบ่ค่ะ
เข้าเบิดปี เดี๋ยวได้บ่ได้ถึงวันจันทร์วันพุธวันศุกร์
ไปตำลาวนำ
<laughs>
จ้า ชุดนี้ก็ไปตำลาวได้เนาะปู่เนาะ
แล้วแต่มักแต่ว่า แล้วแต่พิจารณาเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็โทรสายปู่เทพเนาะค่ะเนาะ ปู่ก็อยู่ทางวานอนเนาะจ้า
อำเภอวานรนิวาสบ้านนายม
ค่ะ จั่งใดคันมีโอกาสสิได้ไปหา
มา สาธุ
ค่ะ จั่งใดก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณปู่ที่โทรมาบอกเด้อจ้าเด้อ
สาธุสาธุ
จ้า สาธุค่ะปู่ มันหมานเด้อปู่เด้อ เป็นสายปู่เทพเนาะจ้าเนาะ เพิ่นเข้ามา เข้าตลอดว่าซั่น เข้าเบิดปีว่าซั่นพี่น้อง แอดก็บ่ได้ไปเพราะเพิ่นอยู่ไกลเนาะค่ะ ก็เพิ่งได้โทรสัมภาษณ์ปู่ FC ก็พิจารณาเด้อ เป็นแนวทาง มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ ชอบจั่งตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชอบก็จั่งตาม บ่มักก็ผ่าน แนวทางมีเข้ามีหลุด ใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับแนวทางมีความเสี่ยงนะคะ มีเข้ามีหลุด การลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นก็พิจารณาดีๆก่อนซื้อเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ ก็บ่ได้ว่าให้ FC ทุ่มหรือว่าซื้อตามเนาะ เพียงแต่ว่าให้เบิ่งเพื่อความบันเทิง ถ้าชอบจั่งค่อยลองเสี่ยงโชคเบิ่ง หยิบลอตเตอรี่เบิ่ง ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านเด้อค่ะเด้อ